เหมือนช่วงคศ 1952 อีกแล้วนะครับเพราะจีนเองก็ไม่ต้องการที่จะเข้าไป
ครับ ครับ
เคลียร์รังแตนของสหรัฐ เพราะว่ามันจะเกิดสงครามโลกอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
แต่จีนเองก็คงจะทำคล้ายๆกับไทยนะครับ ก็คือ ไม่ใช่คล้ายกับไทยอ่ะคล้ายกับความคิดของผมว่า ก็คงจะส่งหน่วยที่เป็นแพทย์ก็ดี ส่ง เวชภัณฑ์
ครับ
นะครับ ส่งอาหารเพื่อจะรองรับ
เพื่อมนุษยธรรม
เพื่อมนุษยธรรมนะครับปล่อยให้สหรัฐชนกัน
อ่า ครับ
นะครับ คือสหรัฐเนี่ยกับเกาหลีใต้เนี่ยนะครับก็ สหรัฐกับเกาหลีใต้อย่างเดียวเนี่ยก็มีกำลังรบพอที่จะต้านกับเกาหลีเหนือได้อยู่แล้วนะครับในปัจจุบันนะแต่นี้ที่เกาหลีเหนือบอกว่าจะต้องซัด
ครับ
กวม จะต้องซัดฮาวายนะครับหรือตัวฐานทัพอากาศที่มีอยู่ทั่วไปในเกาหลีใต้เนี่ยมันเป็นการขู่เพราะว่าอะไรกวมเนี่ย เป็นพื้น เป็นเขตแดนในอารักขาของสหรัฐ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีพลเมืองสหรัฐอยู่มีฐานทัพคือฐานทัพทิ้งระเบิด นะครับ อยู่ที่กวมนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ฮาวายนี่ก็แน่นอนเป็นรัฐที่ 53 ของสหรัฐนะครับเป็นการ คือพูดง่ายๆเป็นการ พูดง่ายว่าทำศึกกับสหรัฐโดยตรงนะครับ
ครับ งั้นการประกาศกับเกาหลีใต้ก็เป็นเพียงแค่ฉากหน้าแต่เบื้องหลังจริงๆคือเปิดศึกกับอเมริกาเลย แต่นี่มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่พูดว่าเป็นการกล่าวหาไปทางสหรัฐว่า สหรัฐส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการซ้อมรบเพื่อทดลองอาวุธ ในการที่จะทำการค้าอาวุธในอนาคตและถ้าสร้างสงครามได้ก็จะขายอาวุธได้ตรงนี้เป็นยุทธศาสตร์ไหมครับข้อกล่าวหานี้เป็นจริงไหมครับ
คือ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อาวุธจะไม่เกิดอาวุธใหม่จะไม่เกิดนะครับอย่างเป็นแมสเลยจนกว่าเกิดสงคราม
ครับ ครับ
นะครับณตอนนี้เนี่ยมันยังอยู่ในช่วงของ คือพูดง่ายว่าเทคโนโลยีที่มัน add เข้าไปเนี่ยเราเรียกกันว่า RMA หรือ Revolution in Military Affairs เนี่ยนะครับคือการปฏิวัติ
ครับ
นะครับการปฏิวัติในกิจการของทหารเนี่ยมันมีอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าการวิจัยอาวุธใหม่ๆเนี่ยนะครับ อาวุธใหม่เนี่ยในเชิงหลักการสงครามแล้วเป็น หลักการของการจู่โจมในการทำสงครามนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอาวุธใหม่เนี่ยมันจะถูกคิดตลอดแต่ว่า นะครับยังไม่ถูกสร้างมาเป็นแมส นะครับ
ครับ
ทันทีที่เกิดสงครามเนี่ยมันสามารถสร้างเป็นแมสได้นะครับแต่เรื่องการทดลองอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับ มันไม่มาทดลองในการซ้อมรบฮะเพราะว่ามันจะเห็น
อ๋อครับ
เซอร์ไพรส์จะไม่มีฮะแต่ว่ามันจะแอบไปซุ่มไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ไปสำรวจทำวิจัยครับ
หรื อนะครับอย่างเราเห็นว่า F-117 เนี่ยครับ F-117 เนี่ย คือไม่มีการใช้งานเลยแอบซุ่ม ทดลองบินทดลองอะไรเนี่ยจนอิรัก ถึงรู้นะครับ
ครับ
ถึงรู้ว่านะครับเพราะว่าอะไร ถ้าสร้างมาแล้วเอามาใช้งานเนี่ยนะครับเห็นก่อนเนี่ยประเทศที่เป็นคู่กรณีเนี่ยจะต้องสร้างสิ่งที่ป้องกันได้
ครับ
นะครับสหรัฐเองเนี่ยสร้างคู่ขนานมานะครับสหรัฐเนี่ยสร้าง แพทริออตอาวุธต่อต้านสกัดถูกไหมครับ
ครับ
ต่อต้านสกัดเนี่ยแล้วเพราะสกัดเนี่ยเป็นอาวุธที่ถูกสร้างมาเพื่อการสงครามอยู่แล้วนะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า นักยุทธศาสตร์ที่บอกว่า สร้างซ้อมรบเพื่อ
เพื่อทดลองอาวุธ
ทดลองอาวุธเนี่ยคงไม่ใช่ฮะ
ครับ ครับ
ซ้อมรบเนี่ยเพื่อหนึ่งนะครับทดสอบการประสานงาน
ครับ
ทดสอบความรวดเร็วในการวางกำลัง
ครับ
ทดสอบความรวดเร็วในการเคลื่อนย้ายกำลัง ทดสอบแผนต่างๆที่มารองรับไว้นะครับว่าระบบการสื่อสาร นะครับจะคล่องแคล่วไหม
ครับ
นะครับอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแต่อาวุธเนี่ยเก็บไว้ไม่เอามาบอกแล้วถ้าบอกว่าจะไม่มีอำนาจการจู่โจมแล้วนะฮะจะไม่มีเซอร์ไพรส์จะไม่สร้างความประหลาดใจในยุทธบริเวณนะครับ
ครับ มีการพูดถึงว่าอเมริกาชอบสร้างสงครามในตรงนี้เป็น คำพูดที่
เป็นคำพูดที่ใกล้เคียงความจริงนะฮะใกล้เคียงความจริงเพราะว่าการทำสงครามนอกประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ทำให้ ปัญหาในประเทศเนี่ยมันลดลง
ครับ
ประชาชนก็จะให้ความสนใจกับปัญหา ผลประโยชน์ของประเทศสหรัฐในต่างประเทศ
ครับเบี่ยงเบนความสนใจประชาชนครับ
เบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนอันนี้มันเป็นสูตรสำเร็จนะครับ
ครับ
มาตั้งแต่ยุคหลัง ลัทธิสันโดษนะครับ
ครับ
คือช่วงลัทธิสันโดษในสหรัฐเนี่ยนะครับ วูดโรว์วิลสันเนี่ยนะครับในช่วงวูดโรว์วิลสัน ของสหรัฐเนี่ยมันเป็นช่วง peak ของลัทธิสันโดษของสหรัฐนะครับสหรัฐไม่ยุ่งเกี่ยวกับสงครามในยุโรปนะครับจนกระทั่งมาถึง
ครับ
สงครามโลก ครั้งที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ที่มีประชาชนสหรัฐเนี่ย นะครับ ถูก เรือดำน้ำเยอรมันจม คือเรือ ซันตาลูเซีย
ครับ
นะครับซันตาลูเซียถูกยิงจมในแอตแลนติกเนี่ยทำให้ประชาชนสหรัฐที่เดินทางระหว่างอังกฤษกับ นครนิวยอร์กเนี่ยตาย200 คน นะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าประชาชนสหรัฐเสียชีวิตเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งคนเดียวเนี่ย สภารับเลยว่าเป็นการทำร้ายสหรัฐ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น sentiment หรือว่าเป็นจิตสำนึกอันหนึ่งของประชาชนสหรัฐ
ซึ่งจะต่างกับไทย
นะครับ ครับก็อันนี้ก็แน่นอนนะฮะ
โดยสิ้นเชิง
คือเมื่อตึก World Trade 2 ตึกถูกทำลายลงเนี่ยนะครับ นักการเมืองของสหรัฐทุกคนเลยเนี่ยจะติดนะครับ จะติดตรงนี้เป็นธงชาติเลย Star and Stripe ทันที
ครับ
ตั้งแต่ประธานาธิบดีเลยเนี่ยครับจะติด Star and Stripe ทั้งประเทศเลย
ครับ
นะครับเสื้อนอกเสื้ออะไรที่มี กระดุมติดหมุดติดเข็มติดอะไรเนี่ยของสำหรับเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยนะครับจะใส่ Star and Stripe
ครับ
Star and Stripe เลยนะครับเป็นการบอกถึงความเป็น ความรักชาติครับ Patriot คือความรักชาตินะครับคือพร้อมที่จะเสียสละ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นสงครามโลกที่หนึ่งนี่เป็นที่น่าสนใจว่าไอ้ความรักชาติของคนสหรัฐเนี่ยนะครับถามว่าความคลั่งชาติกับความ รักชาติของสหรัฐเนี่ยมันพิสูจน์ได้ตรงไหนมันพิสูจน์ตรงที่ว่า ทันทีที่มีประชาชนสหรัฐถูกฆ่าตายโดยเรือดำน้ำ เยอรมันนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นประมาณปีพ.ศ. 2461เนี่ยนะฮะ ประชาชนสหรัฐอาสาสมัครไป รบในยุโรปเลย
ครับ
นะครับโดยที่ไม่ต้องมีแคมเปญการโฆษณาเลยเพราะว่า
แสดงว่าการปลูกฝังเรื่องชาตินิยมสูงมาก
ครับ
ครับ
ความรักชาติดีกว่าบอกว่าชาตินิยมคือความรักชาตินะความรักชาติ
ความรักชาติ แต่นี่สมดุลระหว่างจีนรัสเซีย กับอเมริกากับนาโต้เนี่ยพอดุลกันแล้วเนี่ย สังคมโลกนี่มีเสถียรภาพมากขึ้นไหมครับ
คือโดยนัยยะแล้วเนี่ยนะครับเราต้องการให้เกิด ความสมดุลทางอำนาจทางการทหาร
ครับ
นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยหยุดนิ่ง
ครับ
มันมีการเจรจาแล้วการเจรจาทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมีการต่อรองในลักษณะของ ไม่ว่าการเจรจาทางการค้าก็ดีการเจรจาทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยมันจะมีลักษณะของความสมดุลอยู่ในตัวถ้า
ครับ
นะครับพลังอำนาจของทางทหารเนี่ยมันสมดุลถ้าพลังอำนาจมันไม่สมดุลเนี่ยไอ้คนที่มีพลังอำนาจเยอะกว่าเนี่ยมันก็จะบีบ นะครับมันก็จะบีบว่าถ้าเองไม่ทำตามเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดปัญหางี้ๆ นะครับ
ที่ถามท่านตรงนี้เพราะว่า ทราบว่าท่านได้ทำหนังสือถึง ประธานคณะมนตรีความมั่นคงรัสเซีย
ครับ
ในนามของแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน
ครับ ครับครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นดุลอำนาจอันหนึ่งใช่ไหมครับที่ว่า
อ๋อแน่นอนครับเพราะว่า เราเชื่อมั่นว่าถ้าประธานคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยครับซึ่งในรอบอาทิตย์นั้นเนี่ย
ครับ
นะครับเป
เป็นประธาน็
นประธานเป็นชาวรัสเซียนะครับซึ่ง ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ใช้คำว่า เมื่อครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับประเทศไทยถูกรังแกจาก ฝรั่งเศสและอังกฤษนะครับ
และอังกฤษครับ
รัชกาลที่5เสด็จประพาสยุโรปครั้งแรก แล้วประพาสรัสเซียเป็นประเทศแรก
ครับ
ซาร์นิโคลัสเนี่ยเคยเสด็จเมืองไทยเนี่ย ในฐานะเป็นรัชทายาทแห่ง ราชวงศ์โรมานอฟ แล้วมาเป็นแขกพิเศษของรัชกาลที่5นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยท่านเสด็จมาประเทศไทยเพราะว่าจะเสด็จไป วลาดิวอสต็อก
ครับ
นะครับเพื่อเปิดเส้นทางรถไฟสายไซบีเรียเนี่ยนะครับ แล้วได้รับการต้อนรับอย่างดีจากราชวงศ์ จักรีนะครับทำให้เกิดความผูกพัน ดังนั้นเนี่ย เมื่อซาร์นิโคลัส นะครับได้เป็น ซาร์หรือพระมหากษัตริย์แห่งรัสเซียแล้วเนี่ย ไอ้ความผูกพันตรงนี้เมื่อท่านเสด็จไปเนี่ยซาร์นิโคลัสรู้ครับรู้เลยว่า ต้องการอะไรนะครับสิ่งแรกที่ท่านทำก็คือ 1. ประกาศให้เห็นว่าท่านเนี่ยมารับ นะครับรัชกาลที่ 5 ที่สถานีรถไฟ นะครับกรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยด้วยพระองค์เอง
ครับ
แล้วจัดงานยิ่งใหญ่มาก แล้วมีการทำ ประชาสัมพันธ์
ครับ
นะครับประชาสัมพันธ์เนี่ยส่งตรงเลยนะครับส่งตรงถึงหนังสือพิมพ์ในยุโรปเลยว่าภาพทั้งหลายเนี่ยที่ต้อนรับเนี่ยนะครับเป็นภาพความเสมอภาค ระหว่างราชวงศ์โรมานอฟกับราชวงศ์จักรีเพราะฉะนั้นขอให้ นะครับ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสยอมรับสภาพนี้นะว่า
ครับ
ฉันเนี่ย รับ พระสหายของฉัน
ครับ
นะครับ ตรงนี้เป็นการเตือนสติทำให้ประธานาธิบดีทำโทษทำให้ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยมารับรัชกาลที่ 5 ถึงสถานี
ครับ
นครปารีสเหมือนกันนะครับเลยทำให้การเจรจาหรือการต่อรองทาง
ครับ คือ
การเมืองนะครับซึ่งผมเรียกว่า สงครามการเมืองระหว่างไทยกับ ฝรั่งเศสนั่น นะครับ
ครับ
ที่นำทัพโดยรัชกาลที่5เนี่ยชนะ นะครับฝรั่งเศสก็อยู่ในสภาวะของเดตองก็คือ1นะครับหยุดนิ่ง
ครับ ครับ
หยุดนิ่งเจรจานะครับมันถึงได้เกิด
ครับ
อนุสัญญา
ครับ
สยามฝรั่งเศส 2450 ในเรื่องของการปักเขตแดน
ครับ
เอาละตรงเนี้ยนะเอาตรงเนี้ยในเมื่อยอมรับกันตั้งแต่ 2447 มาแล้วนะ3 ปีต่อมานะครับเพราะว่า 2446 อ่ะเสด็จประพาสครั้งที่1ใช่ไหมครับทำให้เกิด การปักปันเขตแดนไทยนะครับตั้งแต่ หมุดหมายเลข1จนถึง
73
73 นะครับ
ครับ
ว่าตรงเนี้ยคือเขตเขมรอันเนี้ยเขตเขมร ฝรั่งเศสอันเนี้ยเป็นเขตสยามชัดเจนไงฮะนะครับชัดเจนเลยมันไม่ต้องปักปันใหม่เพียงแต่ว่าไปรื้อดูนะครับไปวัดว่าตรงไหนเป็นสันเขาปันน้ำในเชิงธรรมชาติแล้วหาหลักเก่าคำนวณจากหลักหมุดหลักที่มีอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ดูว่า มันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับแล้วก็ไปพัฒนาใหม่เพราะว่ามันอาจจะมีการเสียหายอะไรต่างๆเนี่ยบ้างนะครับ
แต่การที่ประชาชนไทยทำหนังสือถึงประธานคณะมนตรีความมั่นคงถาวรที่เป็นรัสเซียเนี่ย แสดงว่าการประเมินของทางฝ่ายภาคประชาชน ประเมินว่างานนี้ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองขายชาติของไทยกัมพูชาหรือว่าอเมริกาเนี่ยน่าจะชนะคดีในศาลโลก จึงต้องทำเรื่องข้ามช็อตไปที่คณะมนตรีความมั่นคง
คือ ณตรงนี้เนี่ยนะครับ มันเกิดประเด็นตรงที่ว่า นะครับศาลโลกเนี่ยนะครับ
ครับ
ศาลโลกเนี่ยไม่ได้พิจารณาจริงๆแล้วศาลโลกเนี่ยนะครับโดยกรณีเขาพระวิหารเนี่ยซึ่งมันเกิดขึ้นมาแล้ว
ครับ
มันมีการพิพากษาไปแล้วเนี่ยนะครับ
ซึ่งไม่มีเขตอำนาจศาลที่จะทำได้ใหม่ในคราวนี้
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยโดยที่เราสมมติเราไม่ปฏิเสธเนี่ยนะครับหรือเราอยู่เฉยๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ตั้งแต่เขมรเนี่ยนะครับมาเรียกร้องให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
รื้อฟื้นเพื่อจะพิจารณาคำพิพากษาใหม่ถูกไหมครับณตรงนี้เนี่ย
ครับ
ประเด็นแรกเลยเนี่ยมันเป็นคดีเก่านะใช้ไม่ได้อยู่แล้วมัน10 ปี
ครับ
อันที่สองก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ศาล ยุติธรรมระหว่างประเทศจะต้อง นำเรื่องนี้ให้ คณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยพิจารณาเห็นชอบ
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก่อนถึงคณะมนตรี ความมั่นคงเนี่ยนะครับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยสมัชชาสหประชาชาติจะต้องรับรู้แล้วเห็นว่า นะครับมีเงื่อนงำที่สามารถกระทำได้นะ
ครับ
ณตอนนี้เนี่ยมันไม่มีนะอยู่ๆศาลโลกรับเลยแล้วก็บอกว่าโอเคให้ประเทศไทยเนี่ยมาชี้แจงต่อหน้าศาล
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันผิดขั้นตอนนะ มันผิดขั้นตอนอยู่แล้วเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นความบกพร่องของศาล ยุติธรรมระหว่างประเทศ
ครับ
ซึ่ง แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินเนี่ยนะครับได้ทำหนังสือ นะครับถึงเลขาธิการสหประชาชาติชี้แจงประเด็นนี้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับทำหนังสือถึง ประธานศาลตุลาการ นะครับ ระหว่างประเทศนะครับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็ประเด็นนี้ว่าศาลกำลังทำข้อบกพร่องนะครับและ ที่แน่นอนคือให้ ประธาน คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งในรอบสัปดาห์นั้นเนี่ยเป็นรอบของ รัสเซียซึ่งเป็น สมา